สวัสดีครับคุณนิกกี้ครับ วันนี้นี่คุณก็อายุ 18 แล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ คือว่า 18 แล้วเหรอครับ โอ้งั้นก็คงเป็นผู้ใหญ่แล้วมั้งเนี่ย ใช่แล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอายุ 18 แล้ว นับตั้งแต่วันที่ผมอัปโหลดคลิปนี้ ซึ่งผมเกิดวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2548 นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณไม่ได้เลื่อนลงไปดูใน description แล้วนะ 18 แล้วนี่ก็ แสดงว่าผมไปโหวตเลือกตั้งได้แล้วสิ เฮ้อโอ้เสียงผมจะมีความหมายแล้ว ขอให้ประโยคข้างต้นที่กล่าวนั้นมันเป็นจริงด้วยเถิด งั้นมา recap ชีวิตของผมกันดีกว่าครับผมในเมื่อผม 18 แล้ว ล่าสุดนี่ผมก็เพิ่งย้ายเข้ามหาลัยนะครับ การย้ายจากม.ปลายมาเป็นมหาลัยก็ challenging พอสมควร ผมต้องย้ายออกไปเรียนที่นครปฐมครับที่มหิดลอินเตอร์นะครับผม ก็อยู่ที่ศาลายานั่นแหละ แล้วก็ต้องอยู่คนเดียวเป็นครั้งแรก ก็สนุกดีมาคุยเรื่องช่องนี้กันดีกว่าครับผม ช่องนี้นี่ ก็เดินทางมาไกลนะครับในชีวิตผม ช่องนี้เอาจริงเริ่มตั้งแต่ผมอยู่ม.1 อะประมาณปี 2017 นะครับผมเริ่มช่องนี้ โดยความจริงแล้วช่องนี้ถ้าเกิดผมไม่เคยบอกไปนะครับ คือผมได้แรงบันดาลใจยูทูบเบอร์ที่ทำให้ผมอยากสร้างช่องตัวเองมากที่สุดคือนายสุภาพนะครับผม ถึงแม้ว่าช่วงนี้เขาจะไม่ได้ลงคลิปบ้างแล้วก็ผมก็ยังติดตามเขาอยู่ตลอดนะ แล้วล่าสุดนี่ก็คือ Genshin Impact นะครับผม ใช่ Genshin Impact Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่เปลี่ยนชีวิตผมมากเลยนะ โดยเฉพาะการที่เป็นเกม anime gacha ครั้งแรกของผมด้วย และ Genshin Impact นี่แหละครับคือเกมที่ Reignite Passion ในการทำ YouTube ของผมนะครับผม คุณจะเห็นได้ว่าผมกลับมาทำ YouTube แล้วก็เปลี่ยน branding นะจากช่อง Nicky Legend เป็น Orkus re orca เพราะว่า Genshin Impact นะครับผม แต่สิ่งที่ Genshin Impact เปลี่ยนผมมากที่สุดนะครับผม ก็คือการที่เกมนั้นทำให้ผมหลุดเข้าไปสู่ในโลกของ anime และทำให้ผมเป็น culture man ปี 2022 นะครับผม ที่ผมประกาศเปลี่ยน branding ช่องไปแล้วก็มีตอบคำถามไปบ้างแล้วนะครับผม นั่นแหละครับ หลักๆก็คือเพราะ Genshin Impact เนี่ยแหละ แต่หลังจากนั้นผมก็ทำ quality content มากขึ้นนะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นช่องผมนะครับ จาก average แค่ประมาณ 50 กว่าวิวกลายเป็นตอนนี้ average ต่อวิดีโอนะครับผมประมาณ 200 วิว และก็เราก็ได้ sub เพิ่มขึ้นด้วย จาก 50 เป็น 130 และก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ผมเข้าสู่วงการ anime เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผม คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยแตะ anime และก็ไม่เคยรู้จักอะไรเลยนะครับผมนอกจากโดเรมอน และก็ดราก้อนบอลแค่นั้น เมื่อได้เข้าสู่ anime นะครับผมก็ ตอนแรกๆเนี่ย anime เรื่องแรกที่ผมดูแล้ว self-conscious ว่ามันคือ anime และไม่ใช่การ์ตูนก็คือ Spy X Family นะครับผม ใช่ครับผมเริ่มดู anime ตอนช่วงที่ Spy X Family มัน airing อยู่พอดี ซึ่งเป็นประมาณเดือน September ปี 2021 นะครับผม โดยที่ เรื่องแรกคือ Spy X Family นะครับผม ต่อมาเนี่ยผมก็ คิดในใจหลัง Spy X Family Part 1 มัน airing จบไปเนี่ย ผมก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ดูเรื่องอะไรต่อดีแวะ และผมก็คิดในใจได้ครับว่าผมเคยดู Attack on Titan Live Action ไปแล้วนึกว่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก และเป็น Live Action เรื่องเดียวที่ผมจำได้ว่ามันเป็น Live Action จาก anime ที่มาจากมังงะอีกทีแล้วผมก็เลยไปดู Attack on Titan จนจบที่มีอยู่ตอนนั้นเลยครับประมาณ 4 ซีซั่น แล้วผมก็เริ่มชอบ anime แล้วเว้ยเฮ้ย anime ก็ไม่ได้แย่นี่หว่า และเรื่องต่อมาที่ผมมาดูนะครับผมหลัง Attack on Titan จบไปเนี่ย แล้ววันนั้นเนี่ยผมกำลังดู Discord อยู่ แล้วอยู่ดีๆผมก็เจอเพื่อนผมคนนึงครับเขาตั้งโปรไฟล์เป็น Zero Two ครับผม ตัวละครที่ผมเคยเห็นมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรสักทีผมก็เลยลองไปดู Darling in the Franxx ครับผม แล้วผมบอกเลยครับว่า <laughs> แล้วผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เรื่องที่ทำให้ผมติด anime จริงๆเนี่ย ไม่ใช่สองเรื่องแรกที่ผมกล่าวไว้ครับคือ แต่มันคือ Darling in the Franxx ครับผมใช่ครับ Darling in the Franxx เป็น anime เรื่องแรกที่ ทำให้ผมติด anime ที่ทำให้ผม เข้าสู่โอตาคุ phase นะครับผม คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ดู Attack on Titan ดู Spy X Family แบบ บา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 ดูสลับกันไปสลับกันมากับซีรีส์และก็หนังนะครับผม และหลังจากนั้นผมก็มาราธอนแต่ anime อย่างเดียวเลยนะครับผม เรียกว่าผมดู anime แบบทุกวันอะ ดูเยอะกว่า YouTube อีกซึ่งเป็นอะไรที่ unprecedented ในตอนนั้นมากนะครับผม แล้วพอมาถึงตอนนี้Honeymoon phase ของผมกับ anime ก็เริ่มหายจากกันไปแล้วนะ มาได้สักประมาณ 3 เดือนแล้ว ช่วงนี้ผมก็ดู anime อยู่แต่ก็ดูน้อยลงและไม่ได้ดูนั่งแบบมาราธอนแบบดู binge watch แบบ คือสมัยนั้นผมดูแบบวันละ2ซีซั่นอะอะไรประมาณนั้นอะคือแบบนั่งดูแต่ anime วันๆกูอะแล้วยิ่งเป็นช่วงโควิดด้วยอ้อ และก็สิ่งที่เกนชินเปลี่ยนผมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมทำ quality content เยอะขึ้นแล้วใช่ไหมผมก็เริ่มสตรีมในช่องนี้ครับผม ใช่ครับการสตรีมมิ่งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตผมอยู่มากเลยนะ เพราะว่าหลังจากช่วงนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสตรีมแบบเล่นๆก่อน แบบยังไม่รู้อะไร เหมือนทำ YouTube ช่วงแรกๆของผมอะ่ะก็อัพคลิปเล่นๆ ไม่รู้อะไรทำนิวก็ไม่ทำอะไร ตัดต่อก็ไม่ค่อยมีอะไร หลังจากนั้นผมก็เริ่มจริงจังสตรีมมิ่งขึ้นมา แล้วก็มีตารางมีเวลา ซึ่งช่องนี้ปกติผมก็สตรีมวัน จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะครับผม และเราก็ถึงตอนนี้ ส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนั้น ผมก็คงเรียนมหาลัยต่อไปก่อน ตอนนี้ผมยังอยู่ปีหนึ่งอยู่ จบปีสี่ไม่รู้จะไปต่อปี แต่ผมว่าน่าจะไปต่อปอโทนี่แหละครับผม ถ้าต่างประเทศได้ก็ดี ถ้าต่างประเทศก็จะเป็น Big Life Changing เหมือนกัน ส่วนช่อง YouTube นี้ผมก็จะทำต่อต่อไปนะ และเราก็มาถึงตอนนี้นะครับผม อนาคตก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก บาย
今日何食べた？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？メモ食べてない、それは内緒。何を聞かれてものらりくらり。そう淡々とだけどさんさんと味噌で見えない秘密は蜜の味。あれもないないない、これもないないない。好きなタイプは相手はさ。